อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอเรื่องร้อยละค่ะ หัวข้อนำเสนอแบ่งออกเป็น 4 นะคะ ที่มาและความสำคัญ สูตรการหาค่าร้อยละ ตัวอย่างการหาค่าร้อยละ แบบฝึกหัดร้อยละค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับร้อยละนะคะ ร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์นะคะคือการเปรียบเทียบจำนวนที่เราต้องการหาจำนวนทั้งหมด โดยกำหนดให้จำนวนทั้งหมดนะคะเป็น 100 หรืออธิบายสั้นๆก็คือการเปรียบเทียบของปริมาณใดปริมาณหนึ่งต่อ 100 ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษส่วนที่มีส่วนเป็น 100 นั่นเองค่ะ โดยใช้สัญลักษณ์นะคะเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสูตรการหาค่าร้อยละค่ะ สูตรการหาค่าร้อยละนะคะ คือเลขเศษส่วนโดยเศษเป็นจำนวนใดก็ตามนะคะ แต่ตัวเลขที่เป็นส่วนนะคะจะต้องเป็น 100 การคำนวณหาค่าร้อยละนะคะทำได้ง่าย ๆ ค่ะ โดยให้ปริมาณนั้นนะคะอยู่ในรูปแบบของเศษส่วนก่อนเขียนได้ตามสูตรดังนี้นะคะ ก็คือสูตรการหาค่าร้อยละนะคะ จะใช้เลขเปอร์เซ็นต์ส่วนด้วย 100 แล้วก็คูณด้วยจำนวนทั้งหมดค่ะ
สูตรการหาค่าร้อยละนะคะ วิธีคิดแบบเปอร์เซ็นต์ค่านายหน้า ค่านายหน้าส่วนขายคูณ100เท่ากับเลขเปอร์เซ็นต์ 2วิธีคิดแบบส่วนลดสินค้า ใช้สูตรราคาส่วนลดส่วนราคาเต็มจากป้ายคูณ100เท่ากับเลขเปอร์เซ็นต์ค่ะ
วิธีคิดเปอร์เซ็นต์เงินเดือนนะคะ คือใช้สูตรจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้น ส่วนเงินเดือนเดิมคูณ100เท่ากับเลขเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็อย่างที่สี่วิธีคิดกำไรการขาดทุน ใช้สูตรกำไรส่วนต้นทุนคูณ100เท่ากับเปอร์เซ็นต์นะคะ
ตัวอย่างการหาค่าร้อยละ ข้อที่ 1 การเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้า ราคาน้ำมันจากเดิมลิตรละ 35 บาท เพิ่มขึ้น 12% ปัจจุบันราคาน้ำมันลิตรละเท่าไหร่ มีวิธีทำดังนี้ เพิ่มขึ้น 12% ของ 35 บาท ราคาปัจจุบันได้มาจากราคาเดิมบวกส่วนที่เพิ่ม 12% ของ 35 หาได้มาจาก 12 คูณ 35 หารด้วย 100 กลายเป็น 4.20 ราคาปัจจุบันหาได้มาจาก 35 บวก 4.20 เท่ากับ 39.20 บาท ข้อที่ 2 การคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม บริษัทซื้ออุปกรณ์ในสำนักงานในราคา 15,000 บาท โดยยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม หากภาษีมีค่า 7% บริษัทต้องจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ มีวิธีทำดังนี้ ภาษี 7% ของ 15,000 ราคาสุทธิหาได้มาจากราคาบวกภาษี ภาษีคิดเป็น 0.07 คูณด้วย 15,000 เท่ากับ 1,050 บาท ราคาสุทธิหาได้มาจาก 15,000 บวก 1,050 รวมเป็นทั้งหมด 16,050 บาท
แบบฝึกหัดร้อยละ ข้อ 1 ส่วนลดและภาษี โจทย์ บริษัทแห่งหนึ่งซื้อคอมพิวเตอร์ในราคาเต็มเครื่องละ 25,000 บาท ได้รับส่วนลด 10% และต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% จากราคาหลังหักส่วนลด ถาม บริษัทต้องจ่ายเงินสุทธิต่อเครื่องเท่าไร ข้อ 2 วิเคราะห์ยอดขาย โจทย์ บริษัทมียอดขายเดือนมิถุนายนรวม 580,000 บาท โดยยอดขายออนไลน์คือ 348,000 บาท ถาม ยอดขายออนไลน์คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายทั้งหมด
จากแบบฝึกหัดก่อนหน้า เฉลยได้ดังนี้ 1. ส่วนลดและภาษี ส่วนลด 10% ของ 25,000 คิดเป็น 2,500 บาท ราคาหลังหักส่วนลดคิดเป็น 25,000 ลบ 2,500 เท่ากับ 22,500 บาท ภาษี 7% ของ 22,500 เท่ากับ 1,575 บาท ราคาสุทธิทั้งหมดคิดเป็น 22,500 บวก 1,575 เท่ากับ 24,075 ข้อ 2 วิเคราะห์ยอดขายออนไลน์ เปอร์เซ็นต์ยอดขายออนไลน์ คิดเป็น 348,000 หารด้วย 580,000 ทั้งหมดหารด้วย 100 ค่าประมาณเป็น 60% ขอบคุณค่ะ